สิ่งที่มีความสุขที่สุดเวลาที่ลูกค้ามากินไม่ใช่ลูกค้าชมว่าอร่อย ทุกครั้งที่เขาพูดว่ากินแล้วนึกถึงพ่อ กินแล้วนึกถึงอาม่า นึกถึงที่บ้าน ผมถือว่าผมตอบโจทย์ตัวเองมากๆ เพราะผมคิดว่าอาหารที่ผมทำมันคืออาหารที่คนทั่วไปกินกันทุกวันกินกับพ่อกับแม่อะไรอย่างเงี้ย แล้วเป็นอาหารที่คนแม่งมองข้ามกันตลอดเวลา คนแม่งก็ต้องแบบเชี่ยวันนี้วันหยุดกูต้องไปกินฟัวกรากูต้องไปกินนู่นนี่นั่นดีๆอะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วมันก็ต้องกลับมากินข้าวอย่างเงี้ย เราเติบโตมากับอาหารแบบนี้ มันเป็นอาหารที่ให้พลังงานชีวิตเราในการใช้ชีวิตทุกวัน ผมติ๊กครับผมทำร้าน Keow Table ครับผม เคี้ยวในที่นี้มันก็ความหมายแรกก็คือการกินการเคี้ยวทั่วไปกับอีกความหมายหนึ่งเป็นชื่อภาษาจีนคุณพ่อแปลว่าคนจีนจากพ้นทะเลไกล ผมเคยทำเบื้องหลังทำ production ทำผู้จัดการส่วนตัวศิลปิน คือสมัยก่อนมันเราคิดว่าเราชอบเสพอะไรทางนั้น
ดูหนังฟังเพลง
ใช่ใช่แล้วก็รู้สึกว่าแบบดูลึกกว่าคนอื่นเขาอะไรอย่างเงี้ยนะชอบดูแสงดูผู้กำกับดู directing อะไรอย่างเงี้ยที่ที่แบบชาวบ้านเขาไม่ค่อยดูวิชาการอย่างอื่นก็แบบไม่ค่อยเป็นแบบยังโง่โง่เลขเงี้ยก็แบบไม่รู้จะไปทำอะไรก็ทางนั้นน่าจะตอบโจทย์ที่สุด
ก็เลยเลือกเรียนทางนั้นมาก่อน
ใช่ ทำอยู่เกือบสิบปี มันก็วงการบันเทิงอะเนาะมันก็ไม่จีรังยั่งยืนเท่าไหร่ ผมก็รู้สึกว่าแบบถ้าเกิดวันหนึ่งมันคนอื่นเขาเลิกทำหรือว่าแบบไม่มีใครจ้างแล้วตอนผมอายุสี่สิบกว่าห้าสิบการจะมาเริ่มอะไรใหม่มันมันยากแล้ว ช่วงนั้นงานน้อยลงก็เลยรู้สึกว่าแบบชีวิตไม่ค่อย stable เท่าไหร่ มันก็เริ่มเริ่มคิดขึ้นมาว่าแบบว่าจริงๆเราก็ผูกพันกับเรื่องอาหารมาแต่ไหนแต่ไรอะไรเงี้ยแต่แบบเราไม่ได้รู้ตัวที่บ้านเป็นแบบบ้านที่แบบชอบกินชอบอะไรอย่างเงี้ยอยู่แล้วแล้วพ่อแม่ก็ทำอาหารอยู่แล้วมันก็อาจจะแบบฝังอยู่ในตัวเราโดยที่เราไม่รู้ตัวอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบแอบแอบมีความฝันเล็กๆว่าแบบก็อยากเปิดร้านอาหาร ด้วยความที่แบบไม่เคยอยู่ใน business นั้นมันก็ไม่กล้าออกจากกรอบที่แบบเฮ้ยลองเปิดร้านเลยไหมอะไรเงี้ยเพราะแบบด้วยเงินทุนด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันก็ก้อนใหญ่อยู่มันก็เป็นความฝันค้างอยู่อย่างนั้น จุดเปลี่ยนจริงๆอ่ะมันเริ่มจากวันหนึ่งอ่ะชวนแม่ไปกินร้านอาหารร้านหนึ่งที่เห็นในในเน็ตแล้วเราก็ไปไปถึงแล้วก็แบบหูเราอยากมีร้านอย่างนี้ว่ะเช็คบิลเสร็จกำลังจะเดินกลับบ้านก็ไปคุยกับเขาแบบขอทำงานด้วยเขาก็งงว่าแบบ ไอ้หมอนี่อะไรวะเขาก็งงเขาบอกว่าก็ยังไม่รับเราก็ไม่ได้อะไรแต่พอไปกินอีกสักสองสามครั้งมันก็รู้สึกว่าแบบเฮียกูอยากทำงานที่นี่แล้วพอดีจังหวะถามครั้งสุดท้ายเนี่ยมันเขาเหมือนแบบเชฟเขาเปิดรับคนพอดีเขาก็เลยบอกให้ลองส่งอีเมลไป เรซูเม่มัน over เกินที่เขาแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ยแบบร้านไม่น่าจะแบบมีตังค์จ่ายผมก็บอกผมไม่มายผมให้เท่าไหร่ก็เอาเออเขาก็บอกโอเค วันหนึ่งผมหิ้วน้ำอย่างเงี้ยขวดใหญ่ๆแล้วเดินลงบันไดแล้วก็บิดตัวหลบให้ลูกค้าเดินขึ้นมาแล้วมันอยู่ๆก็แปลบแล้วค่อยๆทรุดลงไปกับพื้นเดินไม่ได้อยู่เดือนหนึ่ง ตอนนั้นยังคิดว่าก็คงยังอยากทำอาหารอยู่แต่ว่าก็ยังไม่ได้ขวนขวายอะไรขนาดนั้นก็ยังเหมือนแบบเหมือนรอเวลามันตกผลึกอะว่าแบบเราควรจะทำอะไรดี จริงๆผมไม่ได้ปลดล็อกครับมันเป็นอาการป่วยล็อกผมมากกว่า
ยังไงครับ
ตอนนั้นเป็นโรคซึมเศร้าแล้วก็เจอวิกฤตวัยกลางคนมันก็มีวันหนึ่งก็แบบทนไม่ไหวแล้วรู้สึกว่าเหี้ยชีวิตพังแล้วไม่รู้ทำไงก็ระเบิดกับพ่อแม่ร้องไห้เขาก็งงว่าเหี้ยลูกกูเป็นไรตอนนั้นก็ก็ขายข้าวอยู่อย่างนี้ข้าวกล่องแล้วก็เงินมันก็ไม่ได้โฟลว์ขนาดนั้นคือแบบมันใช้ชีวิตอยู่ได้แต่รู้สึกว่าแบบโหกูอายุจะสี่สิบแล้วนะยังต้องแบบใช้แบบตังค์แบบนี้เลยเหรอวะอะไรอย่างเงี้ยแล้วหันไปมองเพื่อนคนอื่นบอกโอ้โห
ข้าวกล่อง
ไอ้นี่บ้านสองไอ้นี่คอนโดไอ้นี่รถไอ้นี่มีแมวสามตัว
เออ
เออ กระจอก พังเลย ก็เลยแบบปรึกษาเขาว่าทำอะไรดีอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยพูดขึ้นมาถึงไอ้เรื่องเรื่องเรื่องเปิดร้านอาหารในบ้านที่เคยเล่าให้เขาฟังเขาบอกทำไมไม่ทำอันนี้ล่ะเขาก็พร้อมจะสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ยผมก็เลยอ่ะก็ถ้าเขาพร้อมผมก็ต้องพร้อมออกมาจาก comfort zone ตัวเองได้แล้วถ้าไม่ออกผมก็ก็นอนตายอยู่อย่างนั้นเป็นเป็นศพ
อืมก็เลยเกิดเป็นเคี้ยวเลยป่ะครับ
ใช่ครับ พอมันเปิดร้านนี้ขึ้นมามันเลยทำให้คำว่าความสุขมันเปลี่ยนไปจาก meaning เดิมที่เคยแบบ meaning เอาไว้อะคืออย่างสมัยก่อนเนี่ยเรื่องความสุขมันก็มีตังใช้จ่ายสุรุ่ยสุร่ายนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ปรากฏพอกลับมาทำอันนี้ผมรู้สึกว่าความสุขแม่งง่ายขึ้นคือพอมันเปิดออกมาเสร็จปุ๊บพ่อแม่มีกิจกรรมทำจากปกติที่แบบวันๆเขาก็แบบดูทีวี
อ่า
เล่นโทรศัพท์นอนหลับแต่พอมาเปิดอย่างนี้ครับผมก็ให้การบ้านพ่อเขาไปอย่างเช่นแบบว่าตอนสมัยก่อนนะมาเคยทำอะไรให้กินบ้างมีอาหารอะไรแปลกๆที่แบบพ่อเคยกินตอนเด็กอะไรอย่างนี้เขาก็แบบจากคนที่แบบหลงๆลืมๆเขาก็แบบนั่งทำการบ้านแล้วก็อย่างแม่เงี้ยก็ได้เจอลูกค้าเพราะผมรู้ว่าแม่เขาถนัดการแบบจอแจ๊
อืม
การพูดคุยอะไรอย่างเงี้ยแม่เขาก็สนุกเขาก็เจอลูกค้าบางทีก็แบบเจอเป็นแบบอ้าวคนรู้จักก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็ happy กันหมดคือผมก็สนุกเขาก็สนุกมันก็เลยกลายเป็นกิจกรรมครอบครัวที่มันดีที่มันแน่นแฟ้นขึ้นมา คนชอบถามว่าแบบว่าทำงานอย่างนี้เป็นยังไงบ้างผมก็จะตอบว่างานแบบนี้แม่งคือโคตร perfect คือทำงานที่ชอบทำงานกับคนที่รักและทำให้คนอื่นมีความสุขแม่งโคตร fulfill เลยอันนี้
มีครบทุกอย่างในตัว
ใช่ถึงอาจจะแบบไม่ได้แบบโอ้โหมีชื่อเสียงมีตังค์ในบัญชีสิบล้านอะไรเงี้ยแต่ผมว่ามันก็โอเค เอาจริงๆพอถึงวันหนึ่งมันก็ต้องเปลี่ยนนะด้วยเรื่องสมาชิกในครอบครัวเรื่องอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ยังรู้สึกว่าสิ่งที่พ่อกับแม่เคยสอนมามันก็ยังต้องอยู่กับเราอย่างเช่นแบบเทคนิคในการทำแบบพวกเคล็ดลับคู่ครัวบ้านแต่ละบ้านอะไรอย่างเงี้ยซึ่งผมว่า จะไม่ลืมตรงนั้นแล้วก็คิดคิดคิดว่าทำอาหารให้คนในบ้านหรือคนที่เรารักกินก็ก็คงคิดคิดถึงเรื่องนี้เป็นหลักส่วนเรื่องอื่นก็ ก็ต้องว่ากันอีกที